สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องเพ็ชร ท่าแร่ ชาแนลทุกท่านนะครับ วันนี้เพชรจะมาอัปเดตการทำฐานพระบูชาท้าวเวสสุวรรณให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ว่าตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว และวันนี้ทำอะไรกันบ้าง อยากให้ทุกท่านกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาเพชรลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ คลิปที่แล้วก็กล่าวถึงเรื่องช่างเริ่มก่อนะฮะ เรื่องเอ่อฐานก่อนนะฮะ วัดความกว้างความยาวอะไรเรียบร้อยนะครับผม คือฐานพระบูชาท้าวเวสสุวรรณองค์นี้ต้องเป๊ะต้องละเอียดหน่อยนะครับผมก็วัดกัน ช่างก็มีอยู่ท่านเดียวก่อนครับ วันนี้ช่างยังไม่เข้ามาอีก ก็จะมีมาอีกท่านหนึ่งนะฮะ วันนี้ก็จะมีสองท่านนะฮะ ไม่เกินสามวันเขาบอกว่าเสร็จแน่นอนครับผม ก็ก่อจากคลิปที่แล้วก็ประมาณ สี่ถึงห้า ชั้นนะฮะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ความสูงนี่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับผม ความกว้างนี้ หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตรนะฮะ กว้างกับยาวนะครับ ด้านละ หนึ่ง เมตร ยี่สิบ เซนติเมตรนะฮะ เพื่อความสวยงามและความพอดีครับ รับน้ำหนักได้แน่นอนครับผม เสร็จแล้วนะครับผมก็ฉาบนะครับ ประมาณนี้ โอ้โห สวยงามมากเลยนะครับผม ฉาบได้สวยแล้วก็เตรียมตัวเป็นแท่นวางพระบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ความสูง หนึ่ง เมตรพอดีนะครับผม ด้านนี้ก็ดูเรียบร้อยแล้วครับ เหลืองานทาสีอะไรเดี๋ยวก็ตามมาอีกแน่นอนนะครับ แต่ต้องรอองค์พระบูชาท้าวเวสสุวรรณก่อนว่าจะออกมาประมาณสีไหน เพื่อความสวยงามแล้วก็จะได้ทาสีให้มันเข้ากันพอดีกับองค์พระบูชานะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็ฉาบเหมือนกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก่อขึ้นมาแล้วก็ได้ฉาบแล้วนะครับ ห้าพัน บาทนี้ก็คุ้มมากนะครับ สองฝั่งช่างท่านก็ลดให้ด้วยนะครับ เพราะว่าหนึ่งท่านก็ร่วมทำบุญด้วยนะฮะ ช่างท่านนี้นะครับผมก็อนุโมทนาสาธุบุญกับช่างด้วยนะครับ ส่วนใต้กุฏินะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันนั้นนะ เพชรก็ไม่ได้อัปเดตให้อ่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ได้ฟังและได้ชมเลยนะครับ ก็มีช่องพี่หยาดนะครับผมที่อัปเดตให้นะครับ ก็กระเบื้องก็ปูเรียบร้อยนะ เป็นลายไม้ปาเก้นะฮะ ท่านพระอาจารย์สุนทรท่านก็ชอบประมาณนี้เนาะ ผมก็บอกว่า ผมก็แล้วแต่พระอาจารย์ชอบเลยครับ แต่มันก็ดูธรรมชาติดีนะ เป็นลายไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมาะกับ กับ อ่าวัดนะครับ ประมาณนี้ฮะ ดูเรียบ แล้วแต่คนชอบเนาะ ผมก็ชอบแบบเรียบๆนะฮะ แต่ก็ดูไปก็สวยงามจริงๆครับผม ช่างทำงานเร็วมาก ขออนุโมทนาสาธุบุญกับเจ้าภาพงานปูกระเบื้องอีกท่านหนึ่งก็คือท่านอาจารย์ทองเปลืองนะฮะ ที่ท่านอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมก็อนุโมทนาสา ธุครับ มีแต่คนร่วมทำบุญกันมาที่วัดบ้านกวนบุญแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือวัดจะเจริญไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ ท่านไม่ต้องห่วงครับ ยังไงทีมงานเราจะอัปเดตเรื่องความคืบหน้าความเจริญของวัดนะครับ เป็นยังไงก็กดติดตามกันเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านฮะที่ร่วมทำบุญกันเข้ามานะครับผมผ่านบัญชีที่เพชรแจ้งก่อนหน้านี้ครับ ก็จะมีบัญชีทำพระศรีวลีใหญ่นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นงานอีกงานหนึ่งก็คืออย่างที่กล่าวไว้ในคลิปก่อนๆว่าจะทำจุดที่พักญาติโยมนะฮะให้แยกออกจากที่พักของสงฆ์นะฮะจะได้ อยู่ไกลกันหน่อยเพื่อความเหมาะสมนะครับ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาว่าก็โอเคโอเคหลายท่านเลยนะครับ ผมก็ร่วมทำบุญกันเข้ามาเยอะแยะนะ เพชรก็ขออนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเจริญในหน้าที่การงานร่ำรวยเงินทองด้วยเถิดสาธุ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปเพชรท่าแร่นะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ